โอ้โหสามชาสามชาสามชา โอ้ไม่เจอกันนานเลยครับ โอ้ทำไมประตูเปิดยากแท้ ฮะ
พังหมดแล้ว กระจกก็พัง
เป็นไร
เอาไม้ไผ่ค้ำไว้ มันพันกัน
ฮะ
ไอตัวที่มันจะบังคับให้สลิงมันเข้าร่องอ่ะมันหักแล้วมันก็พันกัน
แล้วต้องเอาไปซ่อมอยู่ไหน
ต้องพี่นุบอกว่าต้องเปลี่ยนชุดสลิงใหม่สลิงมันขาด
อ๋อ
พันแล้วมันก็ขาด เพิ่งนนแกะดูเมื่อวาน
เปลี่ยนอยู่ไหนทีนี้
นะ
เปลี่ยนอยู่ไหนอะ
ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่จะไปเปลี่ยนอยู่ไหนทีนี้
ไม่รู้
ร้านอะไร
ต้
คิดก่อน
องเปลี่ยนชุดสลิงใหม่ไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนทั้งมอเตอร์ไหมแต่ว่ามันเสียแค่ชุดสลิงมอเตอร์อะไรใช้ได้หมด
อ๋อ
มอเตอร์ยังแรง ประตูมันก็แบบสั่นก็ไปรับพี่ธงเอารถกระบะไป
ฮะ
พี่ธงรถติดแล้วต้องขึ้นรถไปนั่งรถไถไปซ่อม
ธงรถติด
จมแบบมิดจมแบบ มันพอติดปุ๊บพอขยับไปหน้าก็ติดพอขยับไปหน้าก็ติด
อยู่ไหน
ตรงนี้เองไม่ได้รับลืมรับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเขาจะกินข้าวก็เลยไม่ได้รับ
แล้วเอาขึ้นยังไงทีนี้
ต้องรอรถไถอ่ะรถไถก็เที่ยว
หมดที่เทแล้วเหรอ
ไม่เทตรงนั้นแหละ20แล้วก็มี100เที่ยวแต่ยังไม่ได้ไปดูตรงที่ 100
อ๋อแล้วก็จอดทำไมนะ
จอดเซตอยู่
ฮะ
ไม่รู้ไม่กลัว
นี่ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เห็นว่าทอทงรถติดก็ไม่รู้ติดอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวไปดูจานออสก่อน ไม่มีใครตักดินเลย รถดำก็จอด แซะดินหรือเปล่า จานุก็นู่นดึงสโลปอยู่นู่นครับ อยู่คนละฝั่งกับจานออสเลย จอดกินข้าวหรือเปล่า โอ้นี่น่าจะ ทำแนว โอ้อากาศร้อนครับ ดินเหลือประมาณ 400-500 เที่ยวครับ จอดทำไม สงสัยจะพักเที่ยงครับ ตอนนี้ผมมาก็ 11 นาฬิกาแล้ว จาน็อตคิดถึงเมียเก่าหรือเปล่า ไปไหน
แล้วพี่ถูก
ไปรับพี่ธง รับมาทำอะไร
ฮะ
รับมากินข้าว ติดหนักกว่า แล้วจะเอาขึ้นยังไง
เอารถไถดันแล้วก็ดีดเอา
แล้วรถไถอยู่ไหนอ่ะ
ไปเชื่อมผานอยู่ผานมัน หัก
อ๋อไปรับมา จานอจะกลบทำไมมันก็ต้องตักออกอยู่ดีไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย เนี่ย มันก็ต้องดึง slope อยู่ดี ทำอะไรเคลียร์พื้นที่เหรอ อัด อ๋อ สงสัยจะมิกดิน <laughs> ขี้ตมเยอะ ก็เหวี่ยงขึ้นเลย ตรงนี้นะ เหวี่ยงขึ้นมาเหวี่ยง ข้างบนนี่ มาแล้วตัวนี่เสาธงขึ้นได้แล้ว นี่ โอ้โหดูสภาพรถ กินข้าวพอดี ไปดูสภาพม้าขาวหน่อย โอ้เละเหมือนกันเว้ย เละเทะเลย ไอ้ทง จมมิดเหรอ ฮะ <laughs> มันลื่น นี่กันชนใครนี่ <laughs> กันชนเสียนุครับนี่ สารคามน้ำไม่ต้อง โอ้ยถอยเหยียบกันชนตัวเองเอ้ยไม่ใช่ถอยเหยียบขับเหยียบเลย นี่ครับ
เอ้ยหักลึกแน่เด้
มีน้ำล้างสะดวกสบายเลยเว้ย
ไปเลยลูกเว้ย
งานเยอะไหม
120 เที่ยว
120 เที่ยว แจ๋ว ไหนลูกพี่ยังไม่มาป่ะ
ใช่
เอา
ให้แกมาละบอก
จมหน้าจมหลังเลยเหรอ
มันเลื่อนจมหน้าจมหลังแต่ว่าขึ้นเองได้เฉยอะพี่ผม
ขึ้นเองได้
ดิ้นเองขึ้นได้
อู้ ธงสุดยอดเถอะวะ
มา
ดิ้นจนขึ้นเลยวะ เอารถไถช่วยหรือเปล่าธง
ไม่ช่วยเอาที่เราสายพิการ
เทไกลไหม เทไกลไหม
มองไปเนี่ยคือ
ข้างทางเหรอ ที่เทโหดป่ะ
ที่เขาเทใหม่แล้วน้ำมันแข็ง ผมวิ่งอย่างเดียวคนแรกเลยเปิดทางเลย
ทอธงคันแรกเลยนะ อันนี้เพิ่งเที่ยวแรกเหรอ
ไม่ได้ครับ
จมหน้าไอ้จมซ้ายขวาเลยเหรอ
ไม่จมฝั่งเดียว
จมฝั่งเดียวครับ
อะไรเนี่ย มันจะล้างยากนะเนี่ย
ไม่ยากหรอก ม้าขาวไม่จมป่ะ
เอาเร่งเนาะ
อีแรงจะหนาบ รอตาล กินข้าวป่ะ ตอนนี้ม้าขาวก็พังครับประตูนะครับ น่าจะเปิด กระจกบ่อยไปหน่อย จริงๆ การใช้รถดำครับพวกกระจกไฟฟ้าเนี่ยอย่าไปใช้บ่อยครับนะเดี๋ยวมันจะเสียแบบนี้แหละ ผมถึงห้ามบางทีไม่อยากให้คนที่ขับเปิดกระจกบ่อยครับเพราะว่ามันจะพัง ให้เน้นเปิดประตูเอา ตอนนี้ได้ข่าวว่าประตูก็เปิดยาก ได้อยู่เลย สะอาดอยู่ แต่ภายนอกนี่โอ้โห เจอฝน ทะเบียนก็ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ออกเลย เขียนแบบใหม่ก็ยังไม่ออกเลย เห็นเขาว่ารอประมาณ2 เดือน อันนี้ก็น่าจะได้แล้วเดือนหนึ่งนะครับน่าจะรออีกเดือนหนึ่งมั้ง เช็ดบ้างเปล่าเนี่ย เหมือนไม่ค่อยเช็ดเท่าไหร่ ถ้าเช็ดมันจะเงากว่านี้ กระบะ เจ้ายักษ์ของผมก็จะทำสไตล์นี้เลยครับ พับแบบนี้เลยเสาแบบนี้ ไม่โดนอะไรมาวะ แนวนี้เลย เผลอๆอาจจะเอาลายนี้ด้วยซ้ำเลยลายนี้มันสวยเด้ สวยดีมันเด่นดีลายนี้ ท่อก็ยังไม่ซ่อมครับ อยู่ บ้านช่างเอียวครับติดไปกับรถกระบะช่างเอียว จระบีอัดหรือเปล่า โอ้ยังพอมีอยู่ มาดูกับข้าว <laughs> มื้อเที่ยงหน่อย ส้มตำเหรอ
อะไรพี่พุทธ ต้องไปหัวเราะเลย ไหนไก่ย่าง
เอ้า
ไหนไก่ย่าง
นู่นไงอยู่ข้างล่างไก่ย่าง
อะไร
<laughs>
รถกับพร้อมมัน
โอ้
อร่อย
รสชาติเป็นยังไงเนาะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ต้นมะขามเลยพี่น้องนี่
เกือบตาย
ไม่ใช่ต้นมะขามนะครับอันนี้เป็นต้น
มันโดนหน้าอกพอดีปุ๊บเขาเล่าบอกเช้าโดนหน้าอกพอดี
รวงข้าว นี่ครับ
หายใจไม่ออกเลยหายใจไม่ได้เลย
ทอทงปลูกไว้ครับนี่ต้นรวงข้าว
ไม่ได้
นะครับ
จะตาย
งดงามมาก
สมบูรณ์ของหน่วยนี่ สมบูรณ์เกิน
ลูกดกมากครับ นี่ ครับต่อแต้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นยังไง
ไม่เป็นไงครับ <laughs> ก็ดูอย่าลืมเข้าไปกดติดตาม <laughs> ฝากช่อง ต่อแต้มดัมซิ่งด้วยนะครับลงคลิปแล้ววันนี้
มีด้วย
ลงคลิปแรกวันนี้
โอ้
Very good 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 good
เดี๋ยวไปติดตาม
ขอบคุณครับ ตอนนี้700,000 sub เป็นที่เรียบร้อยนะครับคนดู
โอ้โห 700,000 sub นั้นมันช่องพี่
ฝากช่องดัมซิ่งดินด่วนนะ
<laughs> นี่งานที่จะเทนี่กี่เที่ยวนี่
120
120 เที่ยว โอ้ งานงอกงานงอก
เนี่ยพี่ ไอ้นนท์ว่าเปิดสร้างรายได้อะไรเนี่ยน่ะทำให้หน่อยผมทำไม่เป็น
ทำอะไร
ผมเพิ่งลงคลิปไปเมื่อกี้
โอ้ ลงไปเรื่อยๆก่อน
บอกลงไปก่อนใช่ไหม เดี๋ยวค่อยทำใช่ไหมเดี๋ยวค่อย
ใช่อู้ชูรส
กรอกค่อยอะไรใช่ไหม
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
เห็นอยู่ที่พี่วุฒิ
ชูรสใส่ไปแล้วต่อไปก็ใส่มะนาวครับใส่ทั้งลูกเลยไม่ต้องปาด
มะนาวก็ไม่มีน้ำ
อาจารย์นุ อาจารย์นุของ
พวกทีมงานนั้นไม่ให้เราวิ่งผ่านไงเราก็เลยต้องวิ่งอ้อมหมู่บ้านอ้อมบ้านเพื่อมาเทตรงนี้
เออ
พี่ตายก็เลยเข้าไป กระจายเลย <laughs> ผ่านไม่ผ่าน
หมอตาลนะ
ไม่ผ่านไม่ได้หลุดลง
หมอตาลทำไมโหดแท้ไปขู่ทีมงานนู้นนะ
โหด พวกเขาย้ายไปหมดเลย
อี
เขาจะย้ายอยู่แล้ว
เขาจะย้ายอยู่แล้ว
ว่าแล้วที่นี่เขาก็ว่าอะไรผ่านได้เลยครับผ่านได้เลยครับ
โอ้
ก็เลยวิ่งผ่านได้มาชับ
<laughs> เออดีดีดี
ตรงนั้นมันจะเหวี่ยงพอปะล่ะ
มาแล้วจานออส
ตรงนั้นมันจะเหวี่ยงพอปะล่ะ
จานออสจะยัดขี้ตมให้หกล้อ
จะเอาไหมล่ะ
ไอผมไม่เท่าไหร่เราสงสารรถไถเถอะ
เออ ที่เทโหดไหม
โหดที่เทโหด
นี่ รถแม่แรงอยู่ยากอะ
นี่รถผม
มาแล้วครับจานุ ขับรถพังยังไงนี่หมดไปเป็นหมื่น หมดเกือบแสนแล้วมั้งนี่ ฮะ
หมื่นกว่าบาท
มาบ่อนี่นะ
20,000
เอาตักข้าวตักข้าว รีบกินรีบทำงาน รีบเสร็จ มาอยู่นี่ก็เกือบเดือนแล้วมั้งนี่ เดือนยัง
ยัง
ฮะ
10 กว่าวัน
เฮ้ยจริงเหรอ
หญิงก็มาวันที่ 25ผมก็
ไม่พวกเขามาก่อนแล้วกี่วันนะ
มาตอนวันที่
พี่ว่าอันนี้เดียวพอละ
จานอตไปยืน คุมยายแตงทำไมน่ะดูดิ
มีจาน ผมจะกินกระทุ
ฮะ นู้หมดอารมณ์ค่ะก็ดีก็ดีดู
เครื่องติด
ก็ดี
พอให้เรากินข้าวพอเรามาก็ไปทำอย่างอื่น
เอา ก็เขาให้เองกินข้าว
ก็นั่นแหละกินก่อนแล้วก็กินไม่ได้
โอ้
กินก่อนก็โกรธเลย หนู
ต้องเราก็เก็บข้าวก่อน
หนู เองก็ตักข้าว
กินก่อนเลย
เออเผื่อให้ออสไปเผื่อให้ออส ตักเผื่อให้ออสให้ออสกินหลัง ตักไว้ เออ
อันนี้ก็เหลืออยู่
ทั้งหมดเลยนั่นน่ะ
ทำให้จะเปื้อนจานเนาะ
โต๊ะตามแตงด้วย
ไหว
ได้กินแล้วเรา
ฮะ <laughs> ทง
ไปเดี๋ยวไปเอาน้ำมนต์จากวัดมา
<laughs> ไอ้ทงกินเหล้าขาวหน้าจนขาวแล้วนะ ต้องกินเยอะๆให้ไปกินกับเสียนัท ไปกินดวลกับเสียนัทหน่อย นี่
นนข้าว
เออนนกินข้าวอ่ะเขากินจะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ตัว
เห็นไหมนี่นะ
เดี๋ยวค่อยทำก็ได้กินข้าวก่อนนี่
เข้าใจ เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
ขนาดพี่ยังไม่เข้าใจเลย
เออ
กูเองไม่ต้องรอนะรอไอ้กินก่อนเลย
เออ
ไม่ได้ก็ไม่ได้กินสักทีเนาะ
เขากินจนกลับจะหมดแล้วนนท์ยังไม่กินเลย ใส่รอจานออสวะ นู่นกินเหมือนเสียนุนุ่นไม่พูดไม่จากินอย่างเดียว
เวลากินเขาไม่มีเบอร์มาพูดดิ
นู่นไหนอ่ะ
โอ้ <laughs> นั่งใกล้กันเลย <laughs> นุเจอนุ
พี่วุฒิจะทำเหมือนพี่ตินวะ
อะไร เอาสำหรับคลิปนี้ก็นะครับ จานเราก็กินเขากินหลังเขาเลย
โอ้อย่าเพิ่งจบ
ถ้าเกิดเราขุดเข้าไปมันก็ทางวิ่งเรา
ฮะ
อย่าเพิ่งจบขอสัก20 นาที
เฮ้ยพี่กินด้วย
แล้วทำไง
อย่าเพิ่งจบขอสัก20 นาที
พี่กินด้วย
มี FC บอกว่าทำไมทำคลิปสั้นแท้
ตักข้าวกินก่อน สั้นที่ไหน ที่ทำคลิปมีแต่20 นาที30 นาที
ลงได้แล้วบอก
ลงได้ทำไมจะลงไม่ได้
มันเป็นเพราะอะไร
ไม่รู้ก็ลงได้ตลอดเลย เออ
ผมไม่หน่อย
ทำไมลงไม่ได้
นึกว่าทำอะไรเป็นหลุม ไม่งงเลยทำอะไรเป็นหลุม
อู้น่ากินมากเลยตำแตง
ทำไมความเป็นจริงของผมลงไม่ได้วะ
คนชื่อแตงตำฮะ
ทำรู้ไปผมหน่อย
ได้17 นาทีเป็นไรวะ
โอ้โหเมื่อเช้าแผลจะหัก
อี พี่ลงมีเอ็งก็ไปดูคลิปพี่วะ
มันหักไปแล้วล่ะกวง
ลงมีแต่20 30 นาทีนุ่น
ยังไม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวไอ้เสร็จงานพอดีแหละ
ตักข้าวให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเลี้ยงกาแฟ เฮ้ยกินอะไรชานม
ได้หมด
ได้หมดถ้าสดชื่น
ผมว่าชาเย็นนะให้ตังค์เขาไปเลยเดี๋ยวให้เขาขับคันขับไปซื้อ
ไม่ให้กลับTFRไปซื้อ
จิบอาซาไม่ติดแล้ว
เอา
แบตหมด
โอ้นี่
โอ้แล้วมันจะ
วันนี้เจ๊แตงตักข้าวให้กินด้วยครับ
ไหน
โอ้แล้วมันจะ
ช้อน เอาพี่วุฒิช้อน
ตาได้ข่าวว่าเองไปหาเรื่องกลุ่มนู่นเหรอ
นั่น
ฮะ
ว่าแล้วโดน
ฮะ
ใครบอกใครบอก
ใช่ไหม อุ้ย
ใครบอก
<laughs> มีคนบอก
ใครบอกพี่
ถ้าไม่บอกจะรู้ไหม
บอกแล้วนี่เดาแล้วนี่
ฮะ อุ้ย
หาเรื่องอะไรดูคนนี้หมดแล้ว
เออหาเรื่องจนเขาหนีหมดเลย เป็นพ่อนี่แน่นอนไอ้รวงข้าว ใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ ไม่ใช่เหรอ <laughs> เอาคลิปนี้บ๊ายบายกับต่อตาลครับ สวัสดีครับ ไปซื้อเบลเดอร์พี่น้อง นะ